พันหลงลับเลท่านผู้ว่าก็ตั้งชื่อว่าหลงพญาแล
ภูลังคา
หวานละมุน กลิ่นไม่ค่อยแรง
มันมันติดหน่อย
อืมทุกปีนี่ดกเลยมั้ยบ่ถ้าถ้าปีไหนดกดกบ่
ถ้าหกสิบ
เออนี่น่าสุกแล้วครับนี่เสียงยังเสีย
พันธุ์อะไรครับอันนี้
วันนี้ก็ เสียงถ้าเสียงหลวมแบบนี้จะสุกคาต้นแล้วครับ
สุขาต้น
เท้าได้กินสุกคาต้นเลยครับวันนี้
อ๋อหลุดเอาเลย
ครับผมนี่ครับผม นี่มันก็จะสุกคาปิงครับอย่างนี้ครับเราเราประมาณกลางเดือนโอ้กลางเดือนนี้แหละครับ
มองมองดูสวนของเราลูกใหญ่สุดอยู่สามโลอีกห้าโลเป็นเนื้อ
นี่ครับ แต่อันนี้หลวมแล้วเนี่ย
อืม
แต่ลูกนี้หลวมแล้วครับเนี่ย
เนื้อเนี่ย
ไม่ต้องบ่มหรอกครับอันนี้เราไปไว้สักคืนเดียวสองคืนก็ได้กินแล้ว
อ่ะ
อืม
เพราะว่าเสียงมันหลวมแล้วแกจัดแล้วครับ
อันนี้อันนี้คือนี่คือพันธุ์อะไรครับ
พันหลงลับเลนี่แหละครับท่านผู้ว่าก็ตั้งชื่อว่าอะไรนะหลงหลงพญาแล
ภูลังคา
สุขาต้นนะ ครับ
โอเคครับโอ้
โอ้ กรอบนอกนุ่มใน
ประมาณนี้เลย
เหลืออีกหนึ่งภู
เม็ดรีบเลยใช่ไหมครับ
ที่ได้ ลูกค้าก็ชอบแบบนั้นไง
อืม กินละมุน
นี่มันละมุนดีเนอะ
กินละมุนยกมือโป้งนิ้วโป้งให้เลย
รสชาติละมุนละมุน
ครับ
เนาะมาวินเนาะ
เป็นไงครับมาวิ่งครับเป็นไงครับ
มาวิน
อร่อยมาก
ยกนิ้วโป้งยกนิ้วโป้ง อืม
หวานละมุน กลิ่นไม่ค่อยแรง
อำเภอเนี่ยค่ะ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยค่ะมาเอาไป กินทุกปีเด่น
อ๋อมาทุกปี
สามปี แม่นเรามากินสองสามปี
ลูกค้าประจำครับ
ที่มาซื้อเนาะ
ครับผมลูกค้าประจำลูก
ติดใจ
สุกกว่านะเอาสุกกว่ามาสุก
ทำไมเราถึงเลือกมาซื้อทุเรียน ที่นี่มันคิดว่ามันรสชาติต่างกับที่อื่นยังไงครับ
มันเนื้อมัน กลิ่นไม่ฉุนครับ แล้วเนื้อมัน
อืม
ละเอียด
อืมมัน
ละมุนครับ
ละมุน
ก็รสชาติก็ถือว่า ไม่ต่างกับไอ้ถ้าเป็นของศรีสะเกษก็ไม่ต่างกันเลยครับ
แสดงว่าเราก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ทุเรียนระดับหนึ่ง
ก็ มาทุกฤดูกาลทุกปีครับ
ต้องมาสวนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แบบนี้แหละครับ
นี่เรามาจากที่ไหนครับ
ผมอยู่ในเมืองนี่แหละครับ
อ๋อแต่ว่าลงขับรถมาซื้อนี่เลยใช่ไหมครับ
ซื้อประจำครับ พอถึงฤดูกาล
ปีนี้แรงจัดครับผมทำให้ทุเรียนหล่นเสียหายกว่า เจ็ดสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ปีที่แล้วก็ประมาณ ก็ประมาณ เจ็ดแปดตันละมั้งครับผม
เจ็ดแปดตันน้ำหนักประมาณเจ็ดแปดตันขายได้ก็ประมาณเกือบล้านแล้วนะ
พอดีก็มันมันไม่ได้เกรดสวยทุกลูกเลยครับพี่มันก็มีประมาณเราก็ประมาณการว่าได้อยู่ประมาณ
เออ
แปดเก้าแสนนี่แหละครับอยู่ประมาณนี้แหละครับผม
เออประมาณ แต่ปีนี้เจอปัญหาภัยแล้งแล้วเป็นยังไงเนี่ย
ปีนี้ก็หนักครับผม
อืม
ไม่ไม่
เหลือเหลือ
เหลือก็พอได้ต้นทุนคืนนี้ก็ดีใจแล้วครับผม
เหลือเหลือสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็คาดว่าจะได้ต้นทุนคืนไว้ต่อทุนปีหน้าอีกก็ดีใจแล้วครับครับ
ประมาณสัก สองสามแสนอ่าอ่า
ครับผม ปีนี้ก็ลูกค้าก็ดีเหมือนเหมือนเดิมครับผมลูกค้าก็โทรมาถามว่ามีทุเรียนกินไหมอย่างนี้พอถึงฤดูทุเรียนแล้วครับผม เพราะว่า
แล้ว
ก็เราก็เน้นขายแก่ คือเก่าแหละครับเหมือนเก่าครับผม
อืม
ส่วนมากก็จะขายหน้าสวนนี่แหละครับผมประจำ
อืม
ให้ลูกค้ามากินหน้าสวนเพราะว่าถ้ามาจองไว้บางทีลูกค้าคนอื่นมาเขาก็ไม่ได้กินเงี้ยเขาก็อยากมาก็มากินหน้าสวนเลยดีกว่า
แล้วมีพันธุ์อะไรบ้าง
ก็มีหมอนทองนี่แหละครับหลักๆกันหลงลับแลครับผม
ก็ ก้านยาว
ชะนีก้านยาวครับผมราคาเริ่มต้นก็ร้อยหกสิบขึ้นนี่แหละครับตามเกรดครับเบอร์สวยไม่สวยครับผมถ้าสวยก็สองร้อย
มัน
หากอยากเชิญนักท่องเที่ยวมาแวะมาชิมดูได้ครับ ทุเรียนภูแลนคาครับผมรสชาติดีอร่อยครับผมสถานที่ก็บ้านห้วยหมากแดงครับตำบลท่าหินโงมครับผม
ที่ สวน
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินี่แหละครับหมายเลขครับศูนย์เก้าครับสามสามหกเจ็ดแปดเจ็ดห้าสามครับผม สวนตวงทองครับผม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงกับ Matichon Online ทุกช่องทางนะคะ